สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้อยู่ในเฟสที่หก เฟสที่หก วันนี้มีงาน บริษัทซันโคชานะครับ ผลิต ผลิตชิ้นส่วนและประกอบเครื่องรีดผ้าอัตโนมัติ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น รับสมัครด่วนหนึ่งอัตรา พนักงานควบคุมเครื่องจักร เอ็ม ซี Laser คุณสมบัติเป็นเพศชาย อายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด ปี ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว วุฒิ ม หก ปวช ขึ้นไป ไม่จำกัดสาขา ป้อนงานเครื่องกัด เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี แมชชีน ใช้เครื่อง เอ็ม ซี มาสักโทรนได้ รู้จักและใช้โปรแกรม G-Code และ M-Code เป็น ใช้งานเครื่องแมชชีนอื่นๆ เช่น Boscher Boscher ในเครื่องเจาะนะ ดูอ่าน Drawing Machine ได้ มีประสบการณ์ใช้เครื่องแมชชีนจะพิจารณาเป็นพิเศษ งานอื่นที่ได้รับมอบหมายสามารถทำ โอ ที วันธรรมดาและวันหยุดได้ อดทนต่อสภาพความร้อน สัญญาจ้าง หก เดือน ผ่านการประเมินปรับเป็นพนักงานประจำ สวัสดิการจะเป็นรายวัน สามร้อยห้าสิบสี่ บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เขาขึ้นตัวถึงตัวหนังสือสีแดงนะตามความสามารถ มีค่าอาหารให้ ห้าสิบ บาทต่อวัน ค่าเดินทาง เจ็ดสิบห้า บาท ค่าเช่าบ้าน ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าครองชีพ ห้าร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ค่าความเสี่ยง เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน โบนัสตามผลประกอบการ มีประกันสังคมให้ มีชุดยูนิฟอร์ม สอง ชุดต่อปี
ถ่ายภาพได้ลูกอย่ามาอย่ามาไลฟ์สดด้วยงานเข้าลูก
ว วิธีการสมัคร สมัครด้วยตนเอง
เขาไม่อนุญาตนะ
อันนะครับ
เขาไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดภาพเคลื่อนไหวของเขา
ครับครับไม่ได้ไลฟ์สดครับ
เขาห้าม ห้ามเข้าลูก
นี่ อันเนี้ยน่าจะเป็นช่าง น่าจะเป็นช่าง อันนี้รับอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม อันนี้วุฒิมหก ปวช อันนี้วุฒิมหก ปวช อาจารย์นี้วุฒิปหก มหก อันนี้ อ๋อ บริษัทรับเองไม่ไม่ผ่านทรัพย์ สามารถตามชิ้นงานตามแบบที่กำหนด พับชิ้นงานขึ้นตามรูป อันเนี้ยดี อันเนี้ยดีแหละ